ใครนะคะมาพัทยาแล้วพลาดยำปูเลสเบียน บอกเลยว่ามาไม่ถึงพัทยานะคะ บอกเลย ไซปงไซปูอะไรอย่าไปสนใจคุณผู้ชมจงสนใจที่ความนัวของน้ำยำ นี่อีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ค่ะ ไก่ย่าง น้ำมันอร่อยมันนัว
ผมชอบการ mix ของพี่จริงๆนะ
ปกติเขามาเป็นคนไม่ชอบมือเลอะมากนะคุณผู้ชม วันนี้มันไม่ไหว ความนัวของน้ำและน้ำมันซึมอยู่ในเนื้อเห็นไหม เห็นน้ำในเนื้อไหม ใครบอกว่า ทานมุมมามเกินไปขออภัยจริงๆนะคะมื้อหน้าจะพยายามกลับมาเรียบร้อย
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราอยู่กันในบรรยากาศยามค่ำคืนของพัทยาค่ะ อยู่ที่พัทยาใต้ มาพัทยาเนี่ยนะคุณผู้ชมจะถ่ายไม่ถ่ายเขาก็ต้องมาแวะกินร้านนี้ เพราะเป็นร้านที่แบบคือหารสชาติแบบนี้ที่ไหนไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมยำปูเลสเบี้ยนนะคะ บอกเลยว่าหากินที่ไหนไม่ได้ คือร้านยำหลายๆร้าน มันก็จะมีร้านที่รสชาติใกล้เคียงกันบางอันอันนู้นเหมือนอันนี้อันนี้คล้ายอันนู้นอันนั้นนู้นทีนี้ไม่มีกินมาตั้งโอ้โห ไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยร้านจนฟอกไตไป3 รอบก็หารสชาติแบบนี้ไม่ได้ มันนัวจริงๆคุณผู้ชมแล้วไก่ย่างที่นี่มันสุดดังนั้นใครมาพัทยาอีกหนึ่งร้านที่ห้ามพลาดค่ะยำปูเลสเบี้ยนค่ะบอกเลย ถ้าใครกินแล้วไม่อร่อยเอาตีนไปเหยียบหน้าตะกล้องได้เลยนี่ วันนี้ก็มาทักทายก่อนเพราะว่าวันนี้อยู่กันครบทุกคนเลย ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังของยำปูเลสเบี้ยน สวัสดีค่ะ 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 อยู่กันครบทุกแม่เลยวันนี้ เป็นยังไงบ้างคะโควิดเอ้ามาแบบเดินมาตรงนี้ก็ได้จะได้ออกกล้องไง เราก็ นิดเดียวเดี๋ยวดราม่าคุณแม่ค่ะ เอาสี่คนสี่คน ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างกลับมาขายปกติแล้วใช่ไหม
ดีขึ้นค่ะ ถ้าเปิด ถ้าไม่มีโควิดหรือไม่ล็อก คือพวกหนูที่อยู่กรุงเทพมาลูกค้าถ้าล็อกก็คือจะเดือดร้อนเพราะ 80% มาจากกรุงเทพต้องยอมรับแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่หนูบอกแหละพลาดไม่ได้เวลามาเนี่ยเรียกลูกค้าได้
ไม่ได้ต้องกินหนูต้องกิน
ใช่เม่ามอยนี่ไม่ได้
ถ่ายไม่ถ่ายหนูก็กิน อย่างน้อยหนึ่งมื้อต้องมากิน คุณผู้ชมวันนี้เราโทรมาสั่งไว้เรียบร้อยเป็นยำปูม้า2
เขาเรียกรักหนู
จาน ไก่ย่าง30 ไม้ไปเพิ่มอีก10เอา20ไปก่อนเดี๋ยวเพิ่มได้ ไก่ย่างนะคะ แล้วก็มีเป็นหมูยอกุ้งสด แล้วอุ้ยเนี่ยโอ้ย
เนี่ย
มันสั่ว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 ดูค่ะยำในครกนัวนัวยั่วยั่วค่ะ ไม่ต้องมีเครื่องข้าวโพดมะม่วงไม่มีหอมแขกผักชีฝรั่งไม่มีปูคลุกกับน้ำในครก ยำปูเลสเบี้ยนค่ะไปเดี๋ยวไปกินกัน คุณผู้ชมหาไก่ย่างในตำนาน
ดา
ยำปูม้าในตำนานและเรามีแบบว่าหมูยอกุ้งสดแล้วก็อันนี้เป็นปอเปี๊ยะทอดนะคะเอาไว้เผื่อแก้ผงแก้เผ็ดนิดหน่อย วันนี้นี่คือมื้อที่4ของเรา บอกเลยว่ากินแบบนี้ถ่ายแบบนี้ถ้าไม่มีตัวช่วยอ้วนตายคุณผู้ชมชอบพูดว่าแบบอุ๊ยคุณเขามาดีจังเลยกินยังไงก็ไม่อ้วนอ้วนค่ะเอาอะไรมาไม่อ้วนก่อนนี่อินเสิร์ตวิดีโอปีที่แล้วให้เลยอ้วนมาก
อือฮึ Before after
โอ้โหคุณผู้ชม ทำช่องไป1ปีรู้ตัวอีกทีกลายเป็นหมูคือแบบอ้าวทำไมอ้วนขนาดนั้นก็เลยทำ product ของตัวเองออกมาเลยค่ะคินดูคุณผู้ชมขา1เม็ดก่อนอาหารเท่านั้นบล็อกแป้งบล็อกไขมันเพิ่มอัตราการเผาผลาญที่สำคัญมีดีท็อกซ์อ่อนๆขับไขมันที่สะสมบริเวณผนังลำไส้ของเราทำให้สัดส่วนมันเห็นชัดเอวคอดพุงยุบนี่เลย add ไลน์ตรงนี้ไปนะคุณผู้ชม1เม็ดก่อนอาหาร1กล่องมี15แคปซูลบอกเลยว่าเห็นผลตั้งแต่กล่องแรก ไม่เชื่อดูข้าวเม่าหน่อยค่ะ
ฟริง
ข้าวเม่าไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะกัจจังออกกำลังกายข้าวเม่าไม่ออกกำลังกายก็จะเป็นตัวอย่างของสองฝั่งที่แบบออกกำลังกายไม่ออกกำลังกายแต่ว่าผอมทั้งคู่
กินแล้วนอนอย่างเดียว
การันตีให้เลยนะคะ
กินแล้วนอนอย่างเดียวพี่อะ
ไม่จริงหรอกเขาทำงานเยอะด้วยเหนื่อยนะชม
<laughs>
ผู้ชมขามา ด้วยความที่คิดถึงนานพอมันล็อกดาวน์อ่ะมันมีบางวันเชื่อไหมเขามาฝันว่าเขามาได้กินยำปูเลสเบี้ยนอ่ะแล้วตื่นมาเขาบอกอยากจะกินแต่มันหารสชาตินี้ไม่ได้
โอ้โฮ เก็บไปฝันเลย <chuckles>
วันนี้ขอจกนัวๆหน่อยล้างมือแล้วนะคะขออนุญาตถอดแหวนเลยเราจะได้กินไก่กับปูได้อย่าง เนียนๆมาคุณผู้ชมขาเราจะเริ่มกันที่ยำปูม้าค่ะแหมยำปูม้าสั่งมา2จานเลยเพราะว่าละโมบไงไม่มีแบบ กลัวมันแบบกลัวมันขาดช่วงไซส์ปูอะไรอย่าไปสนใจคุณผู้ชมจงสนใจที่ความนัวของน้ำยำ อธิบายรสชาติก่อนผู้ชมเคยเข้าใจปลาร้าที่มันนัวไหมปลาร้าที่มันนัวจะมันมีความเค็มแต่มันจะเป็นเค็มกลมกล่อมนัวเนี่ยมันแปลว่ากลมกล่อมเค็มกลมกล่อม มันจะมีความเค็มของปลาร้าบวกความเค็มของน้ำปลาและเอาจริงๆเขารู้สึกว่าเขาแอบมีความเค็มของกะปิแต่ไม่รู้ว่าเขาเบลนกันไปยังไงให้มันแบบนัวไปเป็นด้วยกันหมดตัดด้วยน้ำตาลปี๊บกับมะนาวโอ้ เด็ด มา บางคนจะชอบบอกว่ายำปูเลสเบี้ยนเนี่ยใช้ปูม้าฟรีซเขามาบอกอย่างนี้เขาใช้ปูม้าสดแล้วก็เอามาน็อกน้ำแข็งไว้เพราะว่าเนื้อบอกเลยว่าเนื้อมันไม่ได้ยุ่ยนะ เนื้อมันปังอ่ะ
เจลลี่
ส่วนใครที่บอกว่าตัวเล็กก็ตัวไม่ใหญ่จริงแต่ว่า น้ำมันจะเข้าเนื้อเราดูดหลายๆที
คิดถึงจริงแหละดูทรงแล้ว
ไม่อร่อยอ่ะเตะหน้าตะกล้องได้เลยจริงๆนี่อีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ค่ะไก่ย่าง
<chuckles>
เดี๋ยวนี้ไม่มีคนแกะไก่ให้แล้ว ต้องแกะเองนะคะ
ให้แท็กใช้ได้ปะ มีคนแกะให้แล้วเนี่ย
มอเตอร์แท็กเลยเหรอนี่ค่ะ เป็นวิธีกินไก่แบบเอากระดูกออกนะคะ ได้มาจาก คนบนฟ้า บอกเลยเขามาเป็นคนไม่ชอบมือเลอะมากนะคุณผู้ชม วันนี้มันไม่ไหว
อืม อืม
เป็นไง
ไก่อร่อยอ่ะ พลาดอย่างที่พี่บอกสั่ง400ไม้อ่ะ
เขามาเคยมาเที่ยว EDM กันกับเพื่อนๆที่พัทยาสั่งกลับบ้านไปกินโรงแรม400ไม้มีกันไม่ถึง10คน
หมดไหมมันพี่
2 วันหมด
โอ้โห400ไม้กินได้ตั้งเยอะเลยนะ <chuckles> อืม อืม
ใครนะเป็นแฟนคลับช่องข้าวเม่านะอยู่กันด้วยกันมา2 ปีเนี่ยนะแล้วยังไม่เคยมากินยำปูเลสเบี้ยนนะมากิน search ว่ายำปูเลสเบี้ยนอยู่พัทยาใต้มั้งอยากให้ลองจริงคุณผู้ชมเป็นร้านที่ข้าวเม่าแบบชอบรสชาติที่สุดอ่ะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าพี่ดุดดิวอ่ะ เจ้าของอาฟเตอร์ยำอ่ะเขาทานร้านนี้แต่ยังไม่เปิดอาฟเตอร์ยำเลยนะ
อืม
คือมันเป็นร้านที่แบบ
จะเรียกว่าตำนานเลยได้ไหม
ตำนาน
อืม
คือเป็นร้านตำนานร้านหนึ่งอ่ะปูเนี่ยจะตัวไม่ใหญ่มากแต่เนื้อเนี่ยจะโขลกมาแบบแหลกแล้วน้ำอ่ะจะซึมเข้าไปในเนื้อเลย น้ำมันอร่อยมันนัว
ผมชอบการ mix ของพี่จริงๆนะ มาแล้วกัน
ดีมาก นี่ กระดองก็จะมีมันอยู่ถ้าไหนกระดองมีมันก็คือเป็นปูตัวผู้นะคะ ตักน้ำราดเข้าไป แล้วเอาข้าวเหนียวจุ่ม นี่ไง
อืม อืม เอาไก่เกี่ยวน้ำยำอร่อย อร่อยจัด
ตอนแรกนะเขามาบอกมอสกับอัพว่าร้านเนื้อถ่ายแล้วกินกันไปเลยนะ
ไม่มีละ
ไม่กินไม่ไหวอิ่ม อิ่ม เป็นไง
ซัดไม่หยุดเลย
พอเจอของอร่อยคุณผู้ชมนะกระเพาะของเราจะมีกระเพาะที่4กระเพาะที่5งอกขึ้นมาทันที
อืม
ไม่เคยคิดจะแกะไก่เขากินหรอ
เอาพี่ผมแกะให้
ไม่อะไรมันแบบมันเหมือนแบบฝืนใจอ่ะคุณผู้ชม
เอา
มันฝืนใจอ่ะ
แกะได้นะ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็โดนบ่นอีกว่ามุมมาม คอยดูสิ แล้วพอเข้ามานะ ใช้แบบ ช้อนส้อมกินก็บอกกระแดะ
นี่ไงแกะสวยด้วยเนี่ยไม่เสีย เป็นไง
โอ้ยขอบคุณค่ะ ไก่ชิ้นแรกในชีวิตที่อัพแกะให้กิน
<laughs>
ส่วนตัวเป็นคนเกลียดการใช้มือทานอาหารมากแต่วันนี้ยอม คิดถึง
อืม
กุ้งสดตัวน้อยๆ
ตอนแรกผมคิดว่าผมจะกินนิดเดียวเหมือนกัน
เป็นไง
แต่พอกินเข้าไปหยุดกินไม่ได้เลย <laughs> อร่อยจริง
ขอไปล้างมือรอบก่อน
ใส่นี่ด้วย โอ้
มา คืออย่างอื่นเนี่ยนะคุณผู้ชมจะเป็นส้มตรงส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รสชาติมาตรฐานในมุมของเขาคือสั่งก็ได้ไม่สั่งก็ได้ แต่ถ้าคุณผู้ชมมาแล้วไม่สั่งยำปูม้า คือพลาดมากยำปูม้าไก่ย่างยืนพื้นค่ะ
ทานมาก
อย่างอื่นจะสั่งอะไรก็สั่ง อะไรอะแกะไก่เขาชิ้นเดียวเงี้ยหรอ
ได้ครับแค่นี้นะฮะ เพลินไปหน่อยเพลินกับปูไปหน่อย
คนอื่นเนี่ยไม่ต้องบอกเขาแกะให้เลยนะรู้เปล่า
ผมเพิ่งรู้ว่ามีวัฒนธรรมนี้ด้วยแกะไก่ให้กินเคยเห็นแต่แกะกุ้งอะ <laughs>
เราอะ
ไม่รู้ไงนี่ครั้งแรกนะฮะเป็นไงสวยไหม
จริงมาก
อย่างกับนางสาวไทย แม่
ล้างมือไปแล้วก็เริ่มจะขี้เกียจมือเลอะอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะไก่ย่าง ราดให้ดู คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเขามาว่าอิ่มมากนะมื้อที่4จริงๆนะของวันนี้ พอมาอยู่หน้าร้านยำปูเลสเบียนปุ๊บอะท้องมันโอ้ หายอิ่มเข้าไปทันทีเลยอะ
กลิ่นมันมากลิ่นมันมา
กลิ่นมันตีขึ้นมาแล้วมันแบบไม่ได้นะไม่ได้นะ นี่ให้ดูว่าปูอะ ปูชิ้นไม่ใหญ่ให้คุณผู้ชมเน้น ดูดบ่อยๆ เตือนอย่างหนึ่งนะ โอ้ยนี่ แหมมาดูความนัวเนี่ย เห็นไหมเห็นความนัวของน้ำและน้ำมันซึมอยู่ในเนื้อเห็นไหมเห็นน้ำในเนื้อไหม คือ ไม่รู้จะบอกยังไงอะ ว่ามันตอนมันต้องมากินอะ วันนี้กลับห้องไปต้องกินน้ำเปล่านะ3 ลิตร
จริง
เพราะว่ารู้ไหมคุณผู้ชม
โซเดียมเยอะมาก
วันนี้โซเดียมเยอะมาก พรุ่งนี้เราจะบวมเลยไม่ได้
อืม ไก่งาม
ขอบคุณค่ะ มันไม่ไหวอะอร่อยอะ รู้ไหมว่าข้าวเม่าเคยมาแบบตอนก่อนเขายังไม่ปิดอะ แต่มาเราไม่ได้กินอะไรเลยก็มีหมดเกลี้ยงทุกอย่าง
เซลล์นะเซลล์
คุกกับมันคุกกับมัน ทำค่ะ มื้อนี้ใครบอกว่า ทานมุมมามเกินไปขออภัยจริงๆนะคะมื้อหน้าจะพยายามกลับมาเรียบร้อย
อดใจไม่ไหว
คิดถึง ก็ถึงก็เคยแบบฝันถึงอะ
<chuckles> ฝันกันเลยทีเดียว
ช่วงล็อกดาวน์อะหนูมีแบบฝันว่ากินยำปูเลสเบี้ยนตื่นมาแล้วอีดอกเอ้ยร้านปิดกินไม่ได้ แต่มันมากินไม่ได้ไง พอมันเคอร์ฟิวล็อกดาวน์มันอะไรไปหมดแล้วหนูก็ไม่อยากแบบข้ามจังหวัดตอนนั้นน่ะ ใช่กลัวดราม่า มีความรู้สึกว่าต้องสั่งไก่มาให้มอสใหม่ ย้ำอีกครั้งว่านี่ไม่ใช่การแสดง อีกหนึ่งเรื่องที่เขามากล้ากินแบบมือที่เนี่ยเพราะว่าที่นี่เขามีก๊อกน้ำสบู่ให้แบบใกล้ๆเลยมันแบบ มันง่าย
อร่อยนะ
ไม่อยากหยุดเลยอะ แต่เรารู้ว่าถ้าเกิดไม่หยุดเดี๋ยวมันจะอิ่มเกิน นี่
ใช่ไหม หืม ใช่ปะ
เอาเลย
<laughs> เอาก็ได้ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
คุณผู้ชมชีวิตของอีเมา ถ้าไม่มีกินดูเนี่ยคือเอาจริงๆ ไม่รอด
วันนี้ผมไม่ดูเพิ่งนั่งดูคลิปเก่าพี่มา ตอนนี้นั่งหาร้านบุฟเฟ่ต์อะ ไปคลิปเก่าอะ
เป็นไง
ร้านนางนวลอะพี่บวมมากเลยตอนนั้น <laughs> เนี่ยคนละคน
เชื่อยังว่าบีได้เขาตอนที่เขาสวยที่สุดนะ
ใช่
นี่
ดีใจ
คุณผู้ชม ร่วมขา ยำปูเลสเบี้ยนค่ะเดี๋ยวเราจะรับหน้าที่ให้มอสรับหน้าที่ต่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงอาตีพากินนะคะ ตีอะไร ตีหิตนี่ กินอะไรก่อน
ต้องปูอยู่แล้ว
กินไปแล้วฉันยังอยากกินอีกเลยอ่ะ เป็นไงเป็นไง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ถูกใจเลย
ใจเลยคือมอสเนี่ยเขาแบบแฟนคลับร้านนี้อยู่แล้วนะท่านผู้ชม
อืม อร่อยจริง อืม ผมไม่มีอะไรสู้นี้ได้เลย
ไม่มีอะไรสู้ยำปูมาได้อีกแล้วค่ะบอกเลยค่ะ โอ้โหขอบคุณค่ะ ข้าวเหนียวแบบมาเหมือนประชดมอสอะ มอสสั่งข้าวเหนียวหนึ่ง มาเหมือนแบบข้าวเหนียวสุดท้ายของหม้อแล้วอะ โอ้โหปั่นข้าวเหนียวปั่นข้าวเหนียว นี่ คือไม่ใช่เพราะว่ากินยำเพราะเป็นตากล้องช่องยำนะคะ มอสคือเป็นผู้ชายกินยำอยู่แล้วคุณผู้ชมรู้จักกับเขาแรกๆชวนไปกินโจ๊ะโจ๊ะอ่ะคนบ้าอะไร
โอ้ย <laughs> อร่อยจริง ชอบ เพราะว่าร้านนี้ยิ่งกินยิ่งอร่อยนะ
ใช่
เพราะว่าตอนที่มากินกับพี่ครั้งแรกอะตอนนั้นมอสไม่ได้ถ่ายแค่มานั่งกินกับพี่เฉย กินแรกก็รู้สึกแบบ ไม่ได้อะไรมากนะแต่พอพี่มากินซ้ำอีกรอบนึงอะแล้วแม่งก็อร่อย แล้วผมกินรอบนี้อีกโอ้โห แล้วเราเป็นคนชอบรสชาติแบบ เข้มข้นจี๊ดๆอยู่แล้วด้วยอะ
เนี่ ยร้านเนี้ยสุดๆไป
เออ
เป็นร้านแรกที่ผมเห็นว่าปูเยอะขนาดนี้
อร่อย ไปปิดคลิป
<laughs> คุณผู้ชมคือบอสอ่ะมันอยากจะกินแบบ
มูมาม
กินมูมามเนี่ยมันจะเริ่มเอาไก่ฉีกกูฉีกมันจะเริ่มกินมูมามคือมันขี้เก๊ก คือหน้ากล้องมันเก๊กแต่มันก็จะแบบกินเรียบร้อยจริงๆคือมันเป็นคนกินมูมามมากเป็นคนแบบเป็นคนมูมามในทุกๆเรื่องนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะแบบปิดคลิปเถอะปิดคลิปเถอะอย่างเงี้ย อ่ะใครนะคะมาพัทยาแล้วพลาดยำปูเลสเบียนบอกเลยว่ามาไม่ถึงพัทยานะคะบอกเลยคุณผู้ชมจะไปกินยำร้านไหนก็แล้วแต่แต่ขอยำปูเลสเบียนไว้หนึ่งมื้อเขามาให้ไว้หนึ่งมื้อเขาเองมาพัทยาต้องไม่พลาดอ่ะต้องมีอย่างน้อยมื้อหนึ่งถ่ายไม่ถ่ายว่ากันนะยำปูเลสเบียนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงช่วงนี้มันเป็นเวลาแบบอย่างเงี้ยเช็คเอาในเพจ ยำปูเลสเบียนจะมีเบอร์แล้วก็โทรมาได้นะครับคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเม่ามอยด้วยแล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยมันของจริงเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมนั่นไง นั่นไง